เออสำบายดีนะพี่น้องเนาะอ่าหลายคนถามผมว่าอั่นอันมีส่ำใดจั่งสิเอิ้นว่ารวยนี่เนาะ โอ้ย ผมบอกบ่ได้เลยพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่ารวยสำหรับแต่ละคนนี่มันบ่คือกัน เพราะว่าความพอของแต่ละคนนี่ก็บ่เท่ากันนำนะ แล้วผมว่าเมืองพอสำหรับคนนี่มันบ่มีเนาะบางคนว่ามีร้อยล้านก็ว่ารวยแล้ว มีสิบล้านก็ว่ารวยแล้ว บางคนต้องมีเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านจั่งว่ารวยแต่บางคนก็ว่าโอ้ย เคยเขามีแค่แสนมีแค่ล้านก็ว่ารวยแล้ว แต่สำหรับผม มีหลายเท่าใดก็ก็ดีเลยพี่น้องเนาะแต่ว่าเราเอาที่ความพอใจของเราอ่าความรวยของเรานี่ รวยจั่งใดวะติอ่าที่ผมมักตามที่ผมพอใจนั่นนะอ่ารวยคือในที่หนึ่งก็คือ การ ที่บ่มีโรคนี่แหละถือว่าผมต้องการที่สุดสองก็คือการมีของอยากของกินไว้อ้อมบ้านนี่นะ คืออยากกินหยังเนี่ยเราบ่ต้องไปซื้อไปหาเราได้ของกินอ่าที่ปลอดสารพิษนะได้ของกินที่เราปลูกเองเฮ็ดเอง อันนี้ก็คือ ยิ่งกว่ามีเงินนี่เลยพี่น้องเนาะ อ่าการบ่มีโรคที่ผมบอกไปก่อนนั่นนะก็คือยิ่งกว่ามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านนะถึงสิมีเรามีเงินหลายส่ำใดแต่เรามีโรคมีภัยนี่บ่ได้มีความหมายเลยพี่น้องอ่า มีอันที่สามก็คือมีลูกที่ดีนี่นะมีลูกที่ดีอ่าบ่มีลูกที่มันผลาญเรามันดื้อ เฮ็ดให้เราลำบากใจนี่นะถือว่าเป็นสิ่งประเสริฐนะสามอย่างนี่ผมก็ อ่าเพียงพอแล้วนะอ่าสำหรับ การใช้ชีวิตในโลกนี้นะ ถือว่า อ่า ถือว่าในความหมายของคำว่ารวยอ่าที่บางคนบอกนะอ่ามันอาจสิบ่แม่นเป็นเพียงเฉพาะตัวเงิน แต่หลายคนอาจบอกว่าถ้ามีเรามีเงิน นะเรามีเงิน หลายเท่าใดอ่า เราก็ซื้ออันสามอย่างที่เจ้าว่าว่ามาได้ ได้ตั่วว่าซั้นมันบ่ได้ดอกพี่น้อง เราซื้อสุขภาพเราบ่ได้นะมันซื้อลูกที่ดีเราก็บ่ได้นะ โอเคล่ะเราอาจสิซื้อพืชผักผลไม้ที่มันปลอดสารพิษ อ่ากินได้แต่ว่าเราสิมั่นใจได้จั่งใดว่าเขาปลูกให้เรากินมันปลอดอีหลีเป็นจั่งใดมันก็สู้เราปลูกบ่ได้ ความรวยความมีของแต่ละคนนี่มันบ่คือกันนี่พี่น้องและเมืองพอของ อ่ามนุษย์นี่ยากนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเอาแต่เอาตามที่เราพอใจอ่าเอาตามที่เราเป็นสุข เอาตามที่เราอยู่แล้วสำบายบ่เดือดร้อนไผนี่ผมว่า อันนั้นแหละมันคือสุขนะอันนั้นแหละมันคือความรวยนะรวยในที่นี้มันบ่ได้หมายถึงแต่ตัวเงินนะพี่น้องเนาะ มันคือสุขทั้งกายสุขทั้งใจ อ่า สุขในโลกนี้แหละพี่น้อง นะอย่าไปมุ่งหวังแต่เงินถ้าเราหาแต่เงินหลายนี่ก็เราก็สิตายญ้อนเงินนะเราก็สิเป็นทาสของมันนะ เนาะพี่น้องเนาะ